สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตารางเงินเข้าของกลุ่มเปราะบางเด็กผู้สูงอายุผู้พิการนะครับประจำเดือนสิงหาคม 67 นะครับเดือนนี้พิเศษกว่าเดือนอื่นๆนะครับก็คือจะได้รับเร็วขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็นปฏิทินการจ่ายเงินเดือนงบปี 67 ของกลุ่มเปราะบางนะครับเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะได้รับเร็วกว่าปกติก็คือจะได้รับวันที่ 9 สิงหาคมนะครับโดยจะโอนให้กับกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มดังนี้นะครับก็คือกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผู้พิการนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับโดยจะได้รับเงินทั้งสิ้น800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านผู้พิการทั่วๆไปนะครับและก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านผู้พิการ 2 กลุ่มก็คือท่านผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับกับท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 60-69 ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ 700 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 70-79 ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ 800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 80-89 ปีแล้วก็จะได้รับสูงสุด 1,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับกับเบี้ยผู้พิการที่ทางรัฐบาลบอกว่าจะเพิ่มให้เป็น 1,000 บาทต่อเดือนถ้วนหน้านะครับปัจจุบันนี้นะครับทางรัฐบาลก็ยังเงียบๆอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลกำลังเร่งรีบเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเบี้ยตรงนี้ซึ่งไม่ใช่นโยบายหลักของทางรัฐบาลนะครับรัฐบาลก็เลยยังไม่ดำเนินการใดๆนะครับก็อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นจากมาตรการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้แล้วทางรัฐบาลนะครับก็น่าจะหันมาเดินหน้าแจกเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยผู้พิการถ้วนหน้า 1,000 บาทนะครับระหว่างนี้ก็รอเงินดิจิทัล 10,000 บาทไปใช้ก่อนนะครับนอกจากเบี้ยหลักแล้วนะครับผมได้ทำการตรวจสอบเบี้ยอื่นๆของกลุ่มเปราะบางนะครับปรากฏว่านี่นะครับจะมีเงินเข้าอีก1รายการก็คือวันอังคารที่ 20 สิงหาคม 2567 นะครับมีเบี้ยพิเศษ1รายการนะครับก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะครับจำนวน 200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งกรมบัญชีกลางนะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักวงเล็บธนาคารอะไรก็ได้นะครับสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังได้เพิ่มความสะดวกแก่ท่านผู้พิการเท่านั้นโดยจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนก็คือประมาณวันที่ 10 ของทุกเดือนนะครับท่านได้รับเงินเข้าบัญชีทางบัญชีอะไรนะครับก็จะเข้าทางเดียวกันนะครับสำหรับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนี้นะครับอันนี้ เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะท่านผู้พิการนะครับถ้าท่านผู้สูงอายุจะไม่มีสิทธิ์นี้นะครับอย่างเช่นท่านผู้สูงอายุบางท่านมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับเขาจะไม่โอนไปเข้าบัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนแบบอัตโนมัติเหมือนท่านผู้พิการนะครับเรียกว่าถ้าท่านไม่ยอมไปผูกพร้อมเพย์เขาก็จะไม่โอนเงินเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับเบี้ยตัวนี้นะครับคาดว่าอีกไม่นานก็คงจะยกเลิกนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลท่านเศรษฐานะครับเตรียมจะแจกเงิน 1,000 บาทถ้วนหน้าสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับเรียกว่าเมื่อแจก 1,000 บาทถ้วนหน้าไปแล้วไอเบี้ยที่จะแจกสำหรับท่านผู้พิการที่มีบัตรคนจนก็จะยกเลิกไปด้วยนะครับก็คือในวันที่ 10 ของทุกเดือนนะครับทุกท่านก็จะได้รับ 1,000 บาทโดยทันทีนะครับไม่ต้องมารับ 200 บาทเฉพาะผู้พิการที่มีบัตรคนจนในประมาณวันที่ 20 นะครับส่วนท่านผู้พิการที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับเป็น 1,000 บาทด้วยเช่นกันนะครับเรียกว่า 1,000 บาทถ้วนหน้าสำหรับท่านผู้พิการทั่วประเทศนะครับและสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมมาตรวจสอบปรากฏว่าเดือนที่แล้วมีโอนนะครับแต่เดือนกรกฎาคมจะไม่มีโอนนะครับเขาจะโอนให้อีกทีก็คือวันที่ 11 กันยายน 67 12 กันยายน 67 แล้วก็ 13 กันยายน 67 นะครับสำหรับวันที่ 11 กันยายน 67 นะครับก็จะโอนให้กับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 1 มกราคม 2495 นะครับแล้วก็วันที่ 12 กันยายน 67 ก็จะโอนให้กับท่านที่อยู่กลุ่มที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2495 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2501 กลุ่มสุดท้ายเขาก็จะโอนให้วันที่ 13 กันยายน 67 สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2502 จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2507 แต่ทุกท่านจะต้องเข้าเงื่อนไข 2 อย่างใน 3 อย่างนี้นะครับก็คือทุกท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนภายในวันที่ 26 สิงหาคม 67 ด้วยนะครับแล้วก็ต้องเข้าเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือถ้ากรณีที่ท่านมีบัญชีพร้อมเพย์นะครับท่านจะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักภายในวันที่ 5 กันยายน 67 นะครับหรือถ้าท่านไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับท่านจะต้องไปยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือให้โอนเข้าบัญชีของผู้อื่นล้วนๆไปเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านต้องทำภายในไม่เกินวันที่ 20 สิงหาคม 67 นะครับก็คือเงื่อนไขแรกนี้ทุกท่านต้องมีนะครับส่วนเงื่อนไขที่ 2 กับ 3 นี้นะครับท่านต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ต้องมีนะครับถ้าท่านไม่เลือกอะไรเลยสักอย่างนะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับและนี่นะครับเกี่ยวกับเบี้ยเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะครับผมได้ทำการตรวจสอบกับทางสธ.นะครับหรือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับปรากฏว่าเขาได้มีการแจ้งโอนเงินมาที่อบท.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะครับทุกท่านกลุ่มเปราะบางนะครับได้รับเบี้ยกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์โอนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับรายละเอียดปรากฏตามหนังสือฉบับนี้นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเรื่องการโอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 งบเงินอุดหนุนเงินอุดหนุนทั่วไปเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพความพิการงวดที่ 4 เป็นงวดของเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน 67 นะครับนี่นะครับเงินตอนนี้อยู่ในกระเป๋าของอปท.แล้วนะครับเพราะว่าสธ.เขาโอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดอ้างถึง นี่ก็คือหนังสือรายละเอียดต่างๆนะครับสิ่งที่ส่งมาด้วยแบบรายละเอียดประกอบการโอนเงินจัดสรรงบประมาณอันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้ดูอีกทีนะครับตามที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางปฏิบัติการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2567 ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งแจ้งการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพความพิการเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบและถือปฏิบัตินั้นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้โอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผลผลิตจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นงบเงินอุดหนุนเงินอุดหนุนทั่วไปดังนี้นี่นะครับ1ก็คือเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุงวดที่4เป็นงวดของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน67นะครับโดยโอนเงินผ่านระบบ e-RAS เชื่อมโยงเข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทยเข้าบัญชีเงินฝากคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้กรมบัญชีกลางเบิกจ่ายงบประมาณเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่นะครับเงินสดก้อนนี้นะครับเขาก็โอนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ใช่เป็นคนจ่ายเงินให้ท่านนะครับเขาจะมอบหมายให้กับกรมบัญชีกลางทำหน้าที่แทนอีกทีนะครับก็คือเงินไปเข้าอบท.แล้วอบท.ก็ให้กรมบัญชีกลางนะครับเป็นผู้เบิกเงินก้อนนี้ไปนะครับแล้วก็เอามาโอนให้กับพวกท่านเข้าบัญชีธนาคารในทุกๆเดือนนั่นเองนะครับข้อ2นะครับเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพความพิการงวดที่4เป็นงวดของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน67นะครับแล้วก็โอนผ่านระบบ e-RAS เชื่อมโยงเข้าสู่ระบบ New GFMIS ไทยแล้วก็ไปที่เดียวกันนะครับก็คืออบท.แล้วอบท.ก็ให้กรมบัญชีกลางเป็นคนเบิกไปนะครับแล้วก็โอนเงินให้กับพวกท่านเช่นเดียวกันกับเงินของผู้สูงอายุนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดจำนวนเงินนะครับว่าจังหวัดไหนจะได้รับกันกี่คนกี่บาทนะครับแบบรายละเอียดประกอบการโอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 นี่นะครับผมจะให้ดูตั้งแต่จังหวัดแรกนะครับจังหวัดกระบี่ไปจนถึงจังหวัดสุดท้ายนะครับ30 ปราจีนบุรีนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าที่2นะครับเริ่มตั้งแต่จังหวัดที่31นะครับปัตตานี เรื่อยไปเรื่อยๆนะครับมาจนถึงจังหวัดที่60สมุทรสงครามนะครับท่านก็ดูนะครับว่าจังหวัดไหนมีกี่คนได้เงินเป็นเงินเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าสุดท้ายนะครับจังหวัดที่61นะครับสมุทรสาครไปจนถึงจังหวัดที่76นะครับอุบลราชธานี ตอนลงท้ายก็มีสรุปนะครับว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์กี่ท่านนะครับกี่อบท.แล้วก็เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับท่านอยู่กลุ่มไหนก็เช็คดูกันเอาเองนะครับสามารถหยุดภาพหรือย้อนภาพไปดูกันได้นะครับ